คุณเคยไหมขายสินค้าไม่ได้ ต้นทุนก็ยิ่งสูงขึ้นอีก อยากขายสินค้าให้ได้มากขึ้น สิ่งที่ช่วยคุณได้ คือนวัตกรรมที่ต้องใส่ลงไป ให้โดดเด่นแตกต่างจากคู่แข่ง อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย คือนิคมวิจัยสำหรับภาคเอกชนที่จะช่วยสนับสนุนให้เกิดนวัตกรรมได้รวดเร็วขึ้น ในต้นทุนที่ต่ำลง ศูนย์กลางในการเชื่อมโยงผู้เชี่ยวชาญ หน่วยงานสนับสนุนของภาครัฐ สถาบันการศึกษา ด้วยนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญกว่า 2,000 คน มีกลไกการสนับสนุนสิทธิประโยชน์ทางภาษีจากภาครัฐ เพื่อการเริ่มต้นได้อย่างมั่นคง มุ่งเน้นการสร้างความเข้มแข็งด้านเศรษฐกิจให้กับภาคเอกชน เพื่อขยายผลทางเศรษฐกิจ ต่อยอดจากกิจกรรมวิจัยที่เกิดขึ้น คำตอบสำหรับทุกงานวิจัย อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย www.sciencepark.or.th